เออจุดเป็นซะเรียบร้อยมา คือจริงๆเนี่ยไก่ให้ไข่ได้นะ พูดตรงๆ แล้วเราก็เพิ่งทำ quest ทำการปลูกต้นไม้ คือจริงๆเนี่ย quest ปลูกต้นไม้ของเราเนี่ย มันมาจากอะไร มันมาจากที่เราเผลอทิ้งต้น ทิ้งต้นอ่อนเอาไว้ข้างบน อย่าคิดว่าตอนนั้นไม่รู้นะมา แล้วก็ทำการทำ nether brick เรื่อยๆมา ทำไมไปคนโกรธใครมาอะไรประมาณนั้นแหละมา Nether brick แต่ว่าตอนนี้ craft มั่วเลยมา มันจะได้ nether brick ออกมานะ มา nether brick เนี่ยเอามาทำอะไร เอามาตกแต่งได้นะ คือช่วงใกล้จะสอบแล้วเนี่ยเราว่านะ คือมันทรมานมากเลยนะ พูดตรงๆ โอเค เรา พอเราได้ nether brick มาแล้ว เราก็จัดการวาง วางพื้น พื้นปู nether brick ซึ่งถือเป็นก้าวแรกของเราในการ พัฒนา พัฒนาแบบ บ้านของเราให้มันดีขึ้นกว่านี้มา แล้วก็มาสร้างพั่วเลย เราจะมาสร้าง เราจะมาทำฟาร์มกันมา แล้วก็มีหมูเกิดเลย คือถ้าเกิดไม่ยอมทำ ถ้าเกิดไม่ยอมทำอะไรเนี่ย มันจะเกิดเรื่อยๆนั่นแหละมา โอเค ให้มันเชื่ออีกตัวหนึ่งก็ได้ คือตอนนี้หมู่บ้าน ของเราเนี่ยเริ่มมีสัตว์เยอะขึ้นแล้วนะ เหตุมันเกิดจากที่เราเนี่ย ลืม ลืมทำ ลืมแปลงพวกมันนะ ให้มันกลายเป็นอย่างอื่นมา แล้วสวัสดีครับเจ้าหนู ตอนนี้เองได้เพื่อนใหม่แล้วนะมา นั่งเลย นั่งสิ นั่ง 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 มันนั่งไม่ได้ มันไม่เชื่อฟัง นั่ง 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 โอเค นั่งแล้วมา ทำดีนะ เดี๋ยวเราค่อยมาผสมทำฟาร์มหมาก็ได้กันนะ ถามว่าเรามาทำทำไม เราเอาไว้เลี้ยงหมา เราอยากเลี้ยงหมา ปกติในชีวิตจริงนะ เราเลี้ยงไหม เราไม่เลี้ยง แต่พอเราเลี้ยง เราทำได้ไหม แต่พอเราเนี่ย อยากเลี้ยงไหม ก็อยาก แต่ขี้เกียจไหม เราก็ขี้เกียจ มาเลี้ยงในเกมเถอะ ทำง่ายดีมา ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่พื้นที่ที่เราจะต้องปลูกผักนะมา ไม่ใช่ ไม่ใช่พื้นที่ที่เราจะต้องวางไฟ คือนะพูดงงไปหมดเลยมาวางหินวางไฟตรงนี้แล้วก็มา โอเค แล้วก็วางหินอีกรอบหนึ่งมาไว้ตรงนี้ แล้วก็วางไฟไว้ไอ้ยามันจะมีขึ้นอีกแล้วมา ตรงนี้อ่ะ ขึ้นทีมันน่ารำคาญไหม น่ารำคาญมาก พูดตรงๆ พูดตรงๆ ใส่ต้นน้ำเลยนะ มันน่ารำคาญที่สุด มันน่ารำคาญมากๆเลยล่ะ แล้วเราก็ต้องการนี่อีกนะมา เราก็ต้องการฝาเราต้องการน้ำอีกมา เราก็ต้องค่อยๆวางน้ำไปเรื่อยๆนะ อีกไม่นานแหล่งลาวาบ้านเราใกล้หมดแล้ว แต่แหล่งว่าลาวาในเนเธอร์นี่มันยังอยู่ อยู่ อยู่ครบด้วยนะมา ให้นึกถึงนั้นเลย อิ่ม อิ่มตังตังอยู่ครบอ่ะ อันนี้อ่ะ ตอนนั้นยังจำคำนี้ได้อยู่เลยนะ หรือว่าคำนี้ หรือว่าคำนี้มันจะหมดกระแสไปแล้ว แต่ว่าคำนี้มันตำนานมากสำหรับฉัน คำนี้ถือว่าตำนานมาก อิ่มจังตังอยู่ครบมา โอเค ก็เอาเมล็ดเพิ่มนะมา ติด ได้เกษตรชุดแรกแล้วมา เกิดปั๊มโครงกระดูก เราจะปั๊มโครงกระดูกด้วยวิธีนี้เนี่ย แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ย้ำว่าแค่แป๊บเดียวเราจะไม่ทำอีกเลย เราจะไม่ทำอีกมา วาง แล้วก็วางหินไว้ตรงนี้มา ติด ติด แล้วก็วางอีกติด แล้วก็จัดการติด ติด ติด Enderman เกิดอีกแล้วมา Enderman แต่ข้อดีของการที่ Enderman เกิดคือเราจะได้ปั๊มเจ้านี่ไง เราจะได้ไปสู้กับมังกรได้มา นี่เนี่ย หนี มันหนี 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 ครับ หนี หนีแล้วไงครับ มา หนีแล้วก็ โอเค ได้ได้ได้ให้ปลีกเพิ่มแล้วมา เราจะเสียชีวิตจากการขาดสารอาหารเป็นรอบที่สองแล้วนะ มาย่างสเต็กก่อน แต่ครั้งนี้เราไม่อดตายแล้ว เพราะเรามีข้าวแล้วเราจะได้ขนมปังมา โอเค เรารอดแล้วมา จริงนะ วิธีการลดชะลอการทำอาหารมันง่ายนิดเดียวนะ นั่นคือ เดี๋ยวจะต้องมีคนมาคอมเมนต์อีกว่า เออ พี่ครับ พี่ครับ เอ้ยเนี่ย น้องครับ น้องครับ น้องลืม น้องอยากลดความเร็ว ลดความเร็วของการหิวใช่ไหม นั่นทำไมน้องไม่ยอมเดินครับ เออ จะมีคนพูดแบบนี้แหละ แต่เราเนี่ยอยากวิ่งมากกว่า เราเน้นปั๊มสารอาหารครับมา อาหาร ของเรานี่จะเป็นเน้นข้าวนะ เน้นข้าวสำหรับปลูกโดยเฉพาะเลยล่ะ ข้าวเต็มทำยังไงครับ ก็ไม่เป็นไรมา โอเค โครงกระดูกตัวนี้อะ ถามว่าเราต้องการไหม เราต้องการมากสำหรับการเพาะพันธุ์ข้าวอย่างรวดเร็วนะครับ แบบคุณจะแบบคุณสปีดรันน่ะ ประมาณนั้นแหละ จริงๆเนี่ยคลิปมันยาวกว่านี้นะ แต่ว่าแต่ว่าจากฉากแรกไปเนี่ยมันทับตัวตัดไปนะครับ ซึ่งฉากที่โดนตัดไปเมื่อฉากที่มันโดนตัดไปเมื่อกี้นี่ก็คือฉากที่แบบเอิ่มฉากที่โดนแบบ ฉากที่แบบ ฉากที่จะไปเอาหินมา เอาดินมาข้างบน เอามาทรัพยากรข้างบนมา แล้วมันโดนตัดไป นั่นแหละฉากนั่นแหละ แล้วมันขอให้ทำให้เกิด อี พี สองขึ้นมา อย่างอัตโนมัติเลยมา ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ อ่ะ ครั้งนี้เราได้แค่สิบก้อนนะ เก้าก้อนได้มา ครั้งนี้เราได้แค่เก้าก้อนมา นี่นี่ โอเค วางเมล็ดพืชเพิ่มนะครับมา และเราก็จะไม่มีวันอดตายอีกแล้ว เฉพาะตอนนี้เท่านั้นนะมา ตอนอื่นอดตายตอนไหนก็ได้ แล้วก็เอาหมูมา แล้วก็กินหมูต่อ มันเป็นวัว อ๋อ มันเป็นเนื้อแกะ ไม่ใช่เนื้อหมู หมูมันอยู่ตรงนี้อะ pork chop pork chop ให้นึกถึง pork chop ไว้ เราฆ่าสัตว์ เดี๋ยวคนที่เพิ่งผ่านมาคลิปนี้จะถามว่า ทำไมพี่ถึงฆ่าหมูเลยคะ ทำไมไม่เพาะเลี้ยงหมู คือ คือมันสัตว์เกิด สัตว์ในเกมนี้มันเกิดง่ายมากๆ พูดตรงๆนะ เผลอแป๊บเดียวมันก็เกิดแล้ว เกิดแบบไม่รู้มันจะเกิดไวขนาดไหนอะมา เรามาทำอะไรที่นี่นะครับ จะมาขุดเจ้านี่นะ มันได้กระดูก ซึ่งพอได้กระดูกเราจะได้บนมิวนะครับ แต่ว่าทรัพยากรมันไม่มีวันอยู่นานนะ เพราะว่า เพราะว่าสักวันมันก็ต้องมีวันหมดดังนั้นเราจะต้องสร้างเครื่องปั๊มกระดูกขึ้นนะครับ ซึ่งมันถามว่ามันทำได้จากวิธีไหนเดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันนะครับมา เราอยากรู้อย่างหนึ่งว่าเราสามารถปลูกต้นไม้ในห้องในใต้ดินชั้นใต้ชั้นใต้ดินได้ไหมเดี๋ยวรับลองทดลอง เดี๋ยวรับลองทดลองสร้างมันก่อนว่ามา จากบทเรียน อี พี ตอนที่เราถ่ายเทปที่แล้วอ่ะ เราได้ทราบว่าการปลูกต้นไม้ที่ดีนี่จะต้องสร้าง จะต้องมีแบบเอออย่างมา จะต้องมีพื้นที่มหาศาลมากๆมา ดังนั้นเนี่ยพื้นที่น่าจะประมาณนี้น่าจะพอนะมา เอ๊ะทำไมมันเพาะไม่ได้อะไม่น่าจะกดได้นะ พื้นที่ไม่พอหรือพื้นที่สีเขียวต้องมีรอบๆมา ถึงจะปลูกต้นไม้ได้สักต้นหนึ่งในใต้ดินเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องออกไป คือมันกดคลิกไม่ได้ เดี๋ยวจะนำลองพื้นพัฒนาพื้นสีเขียวเพิ่มดีกว่ามามันปลูกเห็ดได้นะ แต่มันดันปลูกต้นไม้ไม่ได้เฉย คือเราก็ใช้พื้นที่เยอะแล้วนะ แต่มันก็ยังปลูกไม่ได้มา จริงๆนะอาหารหลักของเราสามารถกินเห็ดได้มา ปลูกต้นไม้ไม่ได้ ทำไมไม่รู้งั้นเราว่าเราต้องเอาต้นปลูกต้นไม้ได้แค่ข้างบนเท่านั้นแหละ แล้วมันก็มีสลามเกิดด้วย โอเคมา หรือว่ามันจะต้องปล่อยตามธรรมชาติไปของต้นไม้อะ ต้นไม้มันจะต้องปล่อยตามธรรมชาติของมัน แล้วมันจะโตเองมา ต้องยอมรับมันนิดนึงนะมา ตอนนี้เราก็มีไม้จำนวนมหาศาลแล้วเราก็มาสร้างบันไดต่อกันกันนะบันไดเริ่มไม่พอแล้วมา ติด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  เราจะสร้างบันไดกันเราจะขึ้นไปข้างบนสักทีเราจะได้ ไม่ต้องทนทรมานอยู่ในนี้แล้วมา แล้วเราก็ขึ้นไปต่อนะมาเราจะขึ้นไปข้างบนต่อ เยี่ยมไปแล้วเลยตอนนี้เราก็สามารถแบบ เราสามารถขึ้นไปข้างบนได้สะดวกขึ้นแล้วล่ะมา เราว่านะฟาร์มต้นไม้ที่แท้จริงเนี่ยเราต้องสร้างบริเวณแถวๆนี้แล้วล่ะ แถวบริเวณแบบ ใกล้จะใกล้จะออกจากใต้ดินแล้วเพราะว่า ด้วยความที่เราเนี่ยแบบมีชีวิต ที่ตัดต้นที่แบบปลูกต้นไม้ไม่ขึ้นน่ะดังนั้นเราต้องมาสร้างต้นปลูกต้นไม้ข้างบนแล้วล่ะ ประมาณว่า นั้นทำข้างบนไม่ได้ใช่ไหมงั้นก็ทำข้างล่างไม่ได้ใช่ไหมก็ไปทำข้างบนเลยก็แล้วกันมา ตัดปัญหาทุกอย่างให้จบมา มันก็ปลูกข้างล่างมันก็ปลูกข้างบนไม่ได้นะ หรือว่าเราต้องปลูกข้างบนจริงๆอ่ะมา เห็นไหมมันปลูกข้างบนได้แต่ทำไมข้างล่างมันปลูกไม่ได้ หรือว่าพื้นที่มันไม่พออีกเหรอ เอางี้ เราต้องขยายหลังคาแล้วล่ะให้เป็นสองเท่าของที่เรามี สองเท่าที่เราต้องการมา มันก็ปลูกไม่ได้มา เริ่มไม่เข้าใจ อัลกอริทึมของเกมแล้วมา มันจะปลูกได้ไหม ข้างตรงนี้มันก็ปลูกไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าพื้นที่มันไม่พออยู่แล้วมันมีอะไรขัดๆนะ มันปลูกไม่ได้ จริงดิ ข้างบนก็ปลูกไม่ได้ข้างล่างก็ปลูกไม่ได้ เราก็ต้องทิ้ง sapling ไว้ตรงนี้แล้วล่ะมามันไม่มีทางเลือก คือข้างบนมันปลูกได้แต่ข้างล่างมันปลูกไม่ได้ เออ ทำไมเกมมันออกแบบมาเป็นแบบนี้เนี่ย หรือว่าตรงนั้นต้องปล่อย เอ เอฟ เค ต้นไม้พวกนั้นน่ะ นั่นก็ไม่เข้าใจ แต่ทางที่เราทำได้คือเราจะขยายฟาร์มกันก่อนนะมา นี่คือประมาณว่าฟาร์มของเราใช่ไหมมา บริเวณพื้นที่สีเขียวนี่ถ้ามันกว้างพอมันจะมีสัตว์เกิดนะ แต่เราก็ไม่ต้องการสัตว์ตอนนี้แหละมา อย่างไรก็ตามตอนนี้ อี พี แรกก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะมา เราจะตัดเดี๋ยวเราขออนุญาตตัดจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะ ไม่ไม่ไม่การตัดจบแต่เพียงแค่นี้เนี่ยมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรดีหรอกดังนั้นเนี่ยเราจะเล่นต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะเพื่อเป็นการสร้าง เพื่อจะได้สร้างนั้นต่อ หมูดิบเราจำเป็นต้องกินจริงๆมา คือเราจะหา sugar cane นะ มันมีโอกาสจะเจอ sugar cane และพืชอื่นๆที่มันไม่ใช่ข้าวนะ นี่ไงได้แล้ว sugar cane มา ถามว่าเราจะเอา sugar cane ไปทำอะไรครับ ไปทำกระดาษแล้วจะได้มาทำหนังสือ enchant ได้มา ตอนนี้ตอนแรกเราก็จบลงแล้ว ตอนนี้นะครับ พอเราได้ sugar cane แล้วเนี่ย เราก็ปล่อยมัน sugar cane นี่มันโตไปเรื่อยๆ เราจะทำฟาร์ม sugar cane กันนะครับมา ยังไงก็ขออนุญาตตัดจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ